สวัสดีครับ ผม Miners Channel ครับ และภายในวันนี้นะครับ ผมก็จะมาพูดถึงซีรีส์ The Elements Collection อีกรอบหนึ่งนะครับ ซึ่งแน่นอนครับว่าวันนี้ผมก็จะมาพูดเกี่ยวกับธาตุที่มีเลขอะตอมลำดับที่ 34 ของตารางธาตุครับ นั่นก็คือธาตุ Selenium ครับ โดยธาตุ Selenium นะครับเป็นธาตุที่ถูกจัดในกลุ่มอโลหะนะครับ หรือบางตำราจะจัดในกลุ่มกึ่งโลหะ โดยที่ Selenium นะครับ มีลักษณะทางกายภาพที่แตกต่างออกไปตาม allotropes ของมันหรือว่าอัญรูปของมันนะครับ โดยอัญรูปของมันที่พบบ่อยที่สุดก็จะเป็นลักษณะสีเทานะครับ แล้วก็มีจุดหลอมเหลวอยู่ที่ราวๆ 200 องศาเซลเซียสครับ ตามที่ได้กล่าวไปข้างต้นนะครับว่า Selenium นะครับมี allotropes พื้นฐานอยู่ทั้งหมด 3 ตัวนะครับ ก็คือที่พบได้มากที่สุดก็คือสีเทานะครับ แล้วก็ตามด้วยสีแดงและสีดำนั่นเองครับ โดย Selenium นะครับที่บางตำราจะจัดในกลุ่มกึ่งโลหะ ก็อยู่ที่ตำแหน่งของมันตามในตารางธาตุนะครับ และอีกอย่างหนึ่งคือคุณสมบัติหนึ่งของมันครับที่มันสามารถนำไปทำเป็นสารเซมิคอนดักเตอร์หรือว่าสารกึ่งตัวนำได้ครับ และนอกจากนี้นะครับเมื่ออะตอมของ Selenium นะครับได้โดนแสงนะครับ มันก็จะสามารถนำไฟฟ้าได้นะครับ และนอกจากนี้นะครับสารประกอบของ Selenium นะครับเมื่อสารประกอบของ Selenium มีฤทธิ์ฆ่าเชื้อแบคทีเรียนะครับ ซึ่งก็อาจจะนำไปใส่ในแชมพูนะครับ เพื่อที่จะลดเชื้อแบคทีเรียบนหนังศีรษะได้ครับ ก็น่าจะพอประมาณแล้วนะครับสำหรับธาตุ Selenium นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ สวัสดีครับ